เฮ้ยเอากลับมาปุ๊บก็นั่นเลยหนูเล็กหนูเล็กลูก โอ้อีไลกัดเอา อีไลกัดเอา เนาะลูกเนาะอีไลมันกัดเอา อืม โอ้ย ฮะ ให้อยู่นอกให้อยู่นอก อืม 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 ให้อยู่นอกมีพวกตัวเล็กอยู่นอก อืม อืม พวกตัวเล็กอยู่นอกกับลูก อืม ยายนี้มาปูให้ เดี๋ยวลูกยายอันนี้มาปูให้ โอ้ยเหนียวเหนียวเหนียวโอ้ ไอ้ติดติดพิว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  โอ้ยไอเหนียวเหนียวเหนียวลูกเหนียวเหนียวเหนียวโอ้โหขู่ขู่ ขู่ขู่ฟึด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 เลยเหรอลูก โอ้ยไอ้หนูขู่ โอ้โอ้โอ้ฟึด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 ไอ้ขู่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  โอ้โห มาเร็ว มาเร็วมาเร็ว มา หนูเล็ก หนูเล็กเมียวเมียวหนูเล็กลูก มาแล้ว หนูเล็ก มาแล้ว มาหนูเล็กมาลูกมา หนูเล็ก หนูเล็กมาลูกมาเมียวเมียวลูก อันไหนตัวไหนเนี่ย อันหนูไหนเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ โอ้ยเหนียวเหนียวลูกเหนียว โอ้โหดุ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  โอ้ยดุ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  โอ้ดุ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  โอ้ย อะดุกันจังเลยอ่ะ อะดุจังเลยล่ะลูกอ่ะ ฮะ ฮะมาอยู่กับยายลูกอยู่กับยาย มาอยู่กับยาย ดุจังเลย ดุจังเลยเนี่ยดุจังเลยเนี่ย เออดุจังเลยดุจังเลย อ่ะเหมียวเหมียวลูก อืมเหมียวเหมียว นะ โอ้ยมีดำปอดกี่ตัวเนี่ยลูกดำปอดกี่ตัวเนี่ย หืม อยู่กี่ตัวลูก มาแล้ว มาอยู่กับยายแล้ว ไหนไอ้บีบี ไหน โอ้ยนี่เหมือนจีจี้เลย นี่เหมือนจีจี้โอ้ยเหมือนจีจี้เลย เนี่ยนี่ดิ นี่ ลูกไอ้จีจี้หรือเปล่าเนี่ยลูกจีจี้หรือเปล่าเนี่ยไหนไหนตัวผู้ตัวเมียลูกตัวผู้ตัวเมีย โอ้ยตัวผู้ตัวเมียเนี่ย ตัวเมียเหรอ ตัวเมีย ไอ้ตัวเมียไอ้ตัวเมีย เอาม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 าโอ้โหไอ้เจ้าเนี่ยมันร้ายกว่าเพื่อนเนี่ยเนี่ย โอ้โห โอ้โอ้โอ้เอามามามา เอามามามา โอ้โอ้โอ้เอายันเอายันเอายันเอากัด เอายันเอากัดเอายันเอากัด โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ยเบ๋ อันนี้ตัวผู้ อันนี้ก็ผู้โอ้ยนี่ตัวผู้หนูจะผู้ไอ้หนูจะผู้ไอ้หนูจะผู้โอ้ยไอ้หนูจะผู้ อะกลัวไอ้หนูกลัวเหรอไอ้หนูจะผู้ มามา มา มา ไหน ไหน หนูก็ผู้ อันนี้อ่ะอันนี้ตัวผู้ ผู้สอง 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 สาม ผู้สามไหนเงินมา สาม เงินมาอุ้ยอันนี้ถูกโฉลกเนี่ย อ๋อมีตัวเมียตัวเดียว จีจี้